เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
คุณครูบังอร ลพพันทอง ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนทองหลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา คุณครูบังอร เกิดเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่บ้านไร่ ตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อหนู คุณแม่ลุนคำสิริ
ทางเห็นทางที่แสวง
คุณครูบังอร สมรสกับร้อยตำรวจโท วชิรุต ลพพันทอง รองสวป สภ.บัวลาย อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา มีบุตรด้วยกันสามคน คือ หนึ่ง นายณัฐวุฒิ ลพพันทอง พนักงาน เจ แอนด์ ที Express อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สอง จ่าสิบเอกวิศวัตร ลพพันทอง นายสิบหาทิศวิทยุ หมวดปฏิบัติการ กองร้อยปฏิบัติการสงคราม อิเล็กทรอนิกส์ที่สอง กองพันปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กรมการสื่อสารทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร สาม นางสาวชนันทิดา ลพพันทอง กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ดจากโรงเรียนวัดบ้านไร่ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศหนึ่ง ถึงมศสาม จากโรงเรียนบัวใหญ่ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศสี่ ถึง มศห้า จากโรงเรียนบัวใหญ่ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปกศสูง เอกคหกรรมศาสตร์ จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา จบปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ จบปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ คุณครูบังอร ลพพันทอง เริ่มทำงานในตำแหน่ง ผู้ดูแลเด็ก เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนทองหลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรจุรับราชการในตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนทองหลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เลื่อนตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เลื่อนตำแหน่งครูชำนาญการ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สิบสอง ปี ความภาคภูมิใจ รางวัลครูชุมชนคนสร้างชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ สมาคมศิษย์เก่า สวนกุหลาบวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร รางวัลผู้อนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากสำนักงานคุรุสภา ณ หอประชุมคุรุสภา กรุงเทพมหานคร รางวัลผู้ดูแลเด็กดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ณ อิมแพคเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี รางวัลผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตหก กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลครูต้นแบบ จากหนังสือพิมพ์ระฆังข่าว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากหม่อมหลวงสมลาภ กิติยากร เลขานุการในพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์โสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ รางวัลผู้บริหารดีเด่น อำเภอบัวใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานศึกษาธิการ จังหวัดนครราชสีมา เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ตม.ตริตราภรณ์มงกุฎไทย
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อย ดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต